อันเนี้ยเห็นมาตั้งแต่เกิด
เล่าให้ฟังว่าไม่เคยมาจ้า
อา เดี๋ยวพาไปด้วย
ไม่เคยมาแต่เล่าได้ ชื่อนะฮะหลวงพ่อเกสรนะจบ ให้เล่าอะไรอีก ผมไม่เคยมาที่นี่นะเป็นก่อน
ผมก็ไม่เคยรู้ประวัติ
เอาเหรออ่ะ
รู้แค่เกิดมาก็เจอเลย
เดี๋ยวผมพูดไปก่อนนะถึงว่าเราไม่รู้ว่าเขาบันทึกกันไว้ว่าอะไรมีใครรู้ไหม
ได้ บอกก่อน
ก็เดี๋ยวส่งดราฟให้ก่อนเช็ค
มีใครรู้ไหม เอาชิบ
เขาเชื่อว่าเป็นพระท่านที่แบบลอยน้ำมา
พระที่ลอยน้ำมา
แล้วเอามาขึ้นตรงนี้ก็เลยเรียกว่าวัดท่าพระ นี่ประมาณนี้ครับผมเรียกว่าท่าพระ
เป็นกิมมิกอีกแล้ว โอเค ถ้าสังเกตเห็นไหมว่าพระพุทธรูปสวยมาก
อืม
ถ้าใครยังไม่เห็นช่วยไปดูนิดหนึ่งนะฮะเพราะแบบ การสร้างพระพุทธรูปแบบนี้มันไม่ได้สร้างง่ายๆใช่ไหม แล้วก็ที่เห็นอยู่บนเป็นเจดีย์เป็นสถูปเนาะซึ่งมันเป็นที่ตั้งเดิมตรงนี้ถามว่าเกี่ยวอะไรกับพระองค์นี้ไหมไม่เกี่ยวนะฮะเราแค่มาใส่เฉยให้มันเป็นกิมมิคสวยๆหลวงพ่อเกสรถูกสร้างโดยพระเจ้าเอกทัตอันนี้เขาไม่บอกเปล่าวะ
ว้าว
ผมไม่ได้ใจอันนี้ผมเดี๋ยวผมเสริมให้นิดนึง ปกติตอนนี้คือเราอยู่กรุงเทพฝั่งธนบุรี
อันนี้อยู่ฝั่งธน
ฝั่งธนบุรีก็คือฝั่งธนบุรีก็คือสมัยเมื่อหลายร้อยปีก่อนคือเป็นเมืองท่า เป็นเมืองท่าเกี่ยวกับค้าขายนานาชาติทีนี้พอกรุงแตกเนี่ยพระเจ้าตากท่านก็อพยพคนมาตั้งว่าที่นี่ แต่จริงๆเมืองมันมีอยู่แล้ว หลักฐานที่สันนิษฐานว่าวันนี้สร้างในสมัยอยุธยาตอนปลายต้องเรียกว่าตอนปลายนะฮะ
เพราะว่าอยู่ริมน้ำด้วยหนึ่ง
ใช่ด้วยแล้วก็ดูจากสถาปัตยกรรม นี่ฮะตรงนี้จะเป็นถ้ามองเข้าไปอ่ะ เห็นไหมครับว่าไม่มีอะไร
ก็ไม่มีไง
ไม่ อะไรที่ควรมีในอาคาร
อะไรควรมีในอาคาร
ถ้าฝาผนัง
เสา
เสา
ไม่มีอันนี้ไม่มีคาน
เสาเสา
ไม่มีไม่
ไม่มีเสา
ไม่มีเสา
ทำไม โอเคแล้วถ้าไม่มีเสาเขาใช้อะไรในการรับน้ำหนักครับ
ใช้อะไรใช้อะไร วิศวะ
ใช้กำแพงครับผม
ผนังผนัง
ใช้กำแพงฮะจะสังเกตว่ากำแพงมันจะหนาแล้วก็ฝ่อขึ้น
แพง
คือเนี่ยมันเป็นอิทธิพลที่ได้รับศิลปะจากตะวันตกนะคือหลังเนี้ยน่าจะเป็นโบสถ์แหละจะไม่มีหน้าต่างสังเกตไหมจะไม่มีหน้าต่างที่เนี้ยแต่ว่าเหมือนเขามาจอดที่หลัง หน้าต่าง
อ้าวแล้วทำไมมาอยู่ที่เนี่ยครับผมทราบ
ทำไมมาอยู่ที่นี่ถ้าตามตำนานก็คือว่ามันลอยมาน้ำใช่ไหมแล้วยกขึ้นมา
อ๋อ
จบ
ตามตำนานเอาแล้วตามข้อเท็จจริงอะครับ
โอ้มันหนักอ่ะมันต้องมาทางน้ำปะล่ะ
โอเค
ทำไมมันยังสวยอยู่เลยตั้งแต่พระเจ้าเอกทัต
เออ แสดงว่าของเดิมเลยไม่ได้บูรณะเลยเหรอครับ
เฮ้ยบูรณะมันต้องหลายรอบเลยบริเวณเอาง่ายๆว่าปกติวัดพวกนี้ปกติบางทีอย่างถ้าใครไปแถวนนทบุรีใช่ปะวัดมันก็จะเริ่มร้างๆแล้วก็เป็นซากแล้วเขาก็สันนิษฐานกันตามประวัติสืบได้บ้างไม่ได้บ้างอย่างเงี้ยมันก็มีการบูรณะมีอะไรว่ากันไปถ้าถามว่าพระองค์นี้แบบอยู่ที่เดิมหรือเปล่าไม่ใช่นะนี่คือมีการยกขึ้นมาแล้วก็สวยดีก็เลยมาวางไว้ประมาณนี้ฮะ
อ๋อ แล้วคนที่นั่งอยู่ข้างหน้าพระพุทธเจ้าคือใคร
คนที่นั่งอยู่หน้าพระพุทธเจ้าคือใครตอบให้ชื่นใจหน่อยถามพี่ไก่พี่ไก่เขารู้เรื่องว่า
ครับอะไรครับ
ไม่มีอะไรครับตามนั้นแหละ
ลุงผมมาบวชทันลุงปู่